สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวน่ารักน่ารักมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สาวเก็บลูกแรคคูนมาเลี้ยง จนหายดีปล่อยคืนป่า สุดประทับใจกลับมาเยี่ยมบ้านเสมอ และสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะขอพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวน่ารักน่ารัก สาวเก็บแรคคูนกำพร้ามาเลี้ยงที่บ้าน โดยมีคุณแม่ช่วยเลี้ยง เมื่อแข็งแรงพอจึงปล่อยกลับสู่ธรรมชาติ เวลาผ่านไปหลายปี เจ้าแรคคูนยังคงกลับมาเยี่ยมบ้านเสมอ หลายปีก่อนหน้านี้นะครับ เจ้าลิตเติ้ลแฮนแรคคูนกำพร้า ถูกพบอยู่ข้างถนนอย่างโดดเดี่ยว ขณะนั้นศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าต่างเต็มหมดแล้ว นิกกี้โรบินสันผู้ทำงานด้านฟื้นฟูสัตว์ป่า จึงอ้อนวอนขอให้ศูนย์ช่วยเหลือ รับเลี้ยงเจ้าแรคคูนเพิ่มไปอีกสักตัว แต่ทว่ากลับโดนปฏิเสธอย่างไม่ใยดี ทั้งบอกให้ปล่อยมันไปตามยถากรรม และหากพาไปพบสัตวแพทย์ ยังไงมันก็ต้องโดนการุญยฆาตอยู่ดี ซึ่งเธอรับไม่ได้ และจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด และนับเป็นความโชคดีนะครับ ที่ลินดา คุณแม่ของนิกกี้ที่เกษียณแล้วทำให้คุณแม่มีเวลาว่างมากพอ เธอจึงตัดสินใจนำเจ้าลิตเติ้ลแฮนไปให้คุณแม่ช่วยเลี้ยง ในครั้งแรกนะครับ ที่คุณแม่ป้อนนมให้กับเจ้าแรคคูน มันก็ทำตาโตมองมาที่คุณแม่ สิ่งนั้นทำเอาใจละลาย คุณแม่เลี้ยงดูปฏิบัติกับมันอย่างอ่อนโยน เลี้ยงมันด้วยความรัก สร้างความผูกพัน แม้จะรู้ว่าสักวันหนึ่ง มันต้องกลับไปอยู่ในป่าก็ตาม และในที่สุดนะครับ เจ้าลิตเติ้ลแฮนก็แข็งแรงพอ พร้อมที่จะกลับไปสู่ธรรมชาติแล้ว วันนั้นพวกเธอไปส่งมัน โดยวางอาหารไว้ให้ ยืนรอและเฝ้ามอง จนกว่ามันจะเดินเข้าป่าด้วยตัวเอง จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ ก็ผ่านมา 3 ปีแล้ว แต่เจ้าลิตเติ้ลแฮนยังไม่ลืมครอบครัวของเธอ มันแวะเวียนกลับมาหาพวกเธอเสมอ ทำตัวสนิทสนมกันเหมือนเดิม อย่างเวลาที่คุณแม่ของเธอนั่งอยู่บนชิงช้า มันจะปีนขึ้นไปนั่งข้างๆคุณแม่ คลอเคลียไปมา และตั้งแต่เจ้าลิตเติ้ลแฮนออกจากบ้านไป คุณแม่ก็ได้รับเลี้ยงแรคคูนกำพร้าอีกหลายตัว และพวกมันเหล่านั้นก็กลับมาหาครอบครัวของเธอ อย่างที่เจ้าลิตเติ้ลแฮนเคยทำอีกด้วยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเดอะดูดูหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ